อ่าอันนี้นะคะที่เห็นคือคานของชั้นวางจานนะคะ วัสดุเป็นสแตนเลสสามศูนย์สี่ค่ะ จากที่เราเห็นคราบคราบตรงนี้นะคะ เป็นคราบจากตะกันอ่าคราบตะกันนะคะ หรือว่าอ่าเป็นคราบสกปรกที่เกิดการสะสมของน้ำหรือว่าคราบสกปรกต่างๆ ซึ่ง มันไม่ใช่สนิมนะคะ เดี๋ยวเราจะลองมาขัดออกดูว่าออกหรือเปล่า ซึ่งคราบแบบนี้เกิดได้เฉพาะบางบ้านเท่านั้นนะคะ ซึ่งน้ำยาที่เราจะมาขัดวันนี้นะคะ จะเป็นน้ำยาลบล้างคราบตะกันนะคะ ขจัดคราบตะกัน สั่งซื้อมาจากเน็ตค่ะ ทั่วไปหาซื้อได้ทั่วไปไม่เฉพาะต้องยี่ห้อนี้ก็ได้นะคะ บีบใส่ฟองน้ำ เสร็จแล้วขัดเลย เสร็จแล้วนะคะ เอาผ้าหมาดมา เช็ดทำความสะอาดอีกรอบ